สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมนะครับนาTHOENGนะครับ คลิปนี้ก็ ระหว่างทางกลับบ้านนะครับ เจอหมายครับ ตอนนี้ผมอยู่หนองหลวงนะครับ หนองหลวงไม่รู้ว่า แสงจะย้อนหรือเปล่านะต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นช่วงตกปลาจะเป็นช่วงยามเย็นนะครับ ผมนะก่อนกลับบ้านนะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นดูนะครับ หมายกว้างมากนะครับ มีนักตกปลาตกกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุยกันครับ โอเค สวัสดีนะครับผมก็มาใช้กบยางนะครับผมโอ้โหฉีกขาดละ พอดีติดกระเป๋ามาตัวหนึ่งนะครับผมนะ เป็นเหยื่อ Black Mamba กับเบ็ด 2O Fishing Easy ครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปปลาช่อน ห่างหายไปนานครับ <laughs> เพราะว่า หมายของน้าTHOENGมัน ไม่มีอะนะ ขนาดหมายหน้าดินก็โอ้โห แทบจะไม่มีให้ตกเลยครับผมนะ จะมีก็มีหมายเดียวนะครับโอ้โห แย่งกันตกตีกันข้ามไปข้ามมาเกือบจะต่อยกันตายก็มีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาหาหมายต่างถิ่นดูบ้างนะครับผมนะ ว่าจะเจอหรือเปล่า ช่อนนะครับ รับรองเมืองTHOENGนะหมดสิทธิ์ครับผม ไม่โดนไฟก็โดนคายอะนะ เพราะว่านักล่าในเมืองTHOENGมันเยอะครับ ไม่ใช่แค่แนว ตกปลานะ แนวอื่นอะแนวหาแนวอะไรเนี่ยครับผมนะ แต่วันนี้เราตกเราจะปล่อยนะครับผม นะ ไม่รู้เดี๋ยวเราไป มุมอื่นดูบ้างนะครับ ขอมุมนี้สักแป๊บหนึ่งมันสวยไง นะ ขอมุมอื่น เดี๋ยวขอมุมนี้แป๊บหนึ่งน่าจะมีตัว เดี๋ยวมาติดตามชม อุ้ยได้ยินเสียงกัดฝั่งโน้นเว้ย ไปไหมไปไหมไปสักหน่อยดีกว่าครับ ผมได้ยินเสียงกัด ตรงผักตบ ลองดู เนี่ย ตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวลองดู กัดไม่โดน อุ้ย ไม่โดนครับผมกัดไม่โดน ย้อนแสงหน่อยนะ คลิปนี้ โอ้ ไม่ได้ โอ้โห รอด รอด เอ้ย รอดครับ เนี่ย ช่อนข้างทาง นี่ รอดเลยย้อนแสงนิดนึงนะครับทริปนี้ ฉี ช่อนข้างทาง โอ้โห คลิปนี้ย้อนสอนนิดนึงนะฮะ นี่ย้อนแสงนิดนึง โอ้ อู้ มุย เฮ้ย กัดไม่โดน กัดไม่โดนครับผมวิดวืดไป 2-3 ทีแล้ว เอ้ย ฮะ ถ้าโดนนี่น่าจะมีไซส์อ่ะ นะ มันแบบว่าไม่กัดเต็มๆอ่ะ นั่นไง กัดละ นี่ไง โดนตัวที่2ครับ มาละตัวนี้มีไซส์นิดนึงนะ นี่ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม หมายข้างทางทริปนี้ของ น้าTHOENGนะฮะ ก็ ระหว่างทางกลับบ้านนะ ลองแวะดูนะครับ โอ้แต่มันย้อนแสงนิดนึงนะครับผมทริปนี้นะฮะ ว้าว รอดเลย กับเหยื่อBlack Mamba Junior ของ Fishing Easy ครับผมนะ นี่ฮะ แต่มันย้อนแสงนะต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าหมายเนี่ยมันลงได้แค่นี้นะครับ ไม่รู้จะไปลงทางไหนครับเพิ่งมาครั้งแรกครับผมย้อนแสงเลย โอ้โห พระอาทิตย์ตรงเลยครับผมเนี่ย ระดับสายตาเลย <laughs> อาจจะย้อนแสงนิดนึงต้องขออภัยด้วย ครับ นี่ อย่า โอเคครับผมหมายนี้ถือว่ารอดนะครับผมนะก็ ปล่อยไปครับผมนะ ไซส์เล็กไปนะเราต้องการไซส์โลอ่ะ <laughs> นะปล่อยไปแล้วกันนะครับนี่ไป โอเคท่านผู้ชม เวลาหมดแล้วครับผมมืดเร็วมากนะฮะ ก็ได้ผลครับ ก่อนจะกลับบ้านนะฮะเป็นทางผ่านครับผมหมายนี้นะหนองหลวงครับผมเนี่ยสะพานข้ามหนองหลวงนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับไปอำเภอเทิงนะฮะ นะ ก็ได้คลิปไปฝากท่านผู้ชม อยู่นะครับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าภาพจะชัดหรือเปล่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ น่าจะแบบว่ามืดๆอะย้อนแสงครับผมนะ โอเค นะฮะท่านผู้ชมนะครับผ่านมาทางนี้นะฮะ ก็ ตรงนี้ได้เลยเนี่ยผมเอารถจอดใต้สะพานเนี่ยครับ นะ เดี๋ยวกลับ กัน <laughs> เดี๋ยวต้องกลับแล้วครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับนี่สวัสดีครับ